ฟักเนื้อใหม่ใหม่ๆแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย ก้อยเด้อพี่น้องเอ้ยก้อยเช้าเลยมื้อนี้ ก้อยปีใหม่ก้อยปีใหม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฟักดีๆมื้อนี้ เครื่องเคียงจะมีอัน หอมซอยซีซอย หัวหอมลูกโดดพี่น้องเอ้ย เครื่องเคียงเครื่องเคียง โอ้ ก้อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เลือดลงไปก่อนพี่น้อง เกลือพี่น้องเกลือ พริกป่น พริกป่นพริกป่นพี่น้องใส่พริกป่น ข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่ว สูตรพี่อ้วน ข้าวคั่วแซ่บๆเลยพี่น้อง ผงนัวที่นี่ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เอาให้ ลูกเอาเครื่องเคียงลงเลยพี่น้องคนพร้อมกัน โคเลทีเดียว โคเลเรียบร้อยพี่น้อง คนดีๆพี่น้องเอ้ย ก้อยวันนี้ก้อยพี่อ้วนเด้อ ก้อยปีใหม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังใจแก่พี่อ้วนนะครับเนาะ ปีใหม่และพอดอันใดที่ประเสริฐก็กลับไปหาพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อปีหน้านี่ คิดสิ่งไหนก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้พี่อ้วนได้ก้อยเด้อ ก้อยเหนียวพี่น้อง ก้อยเหนียวปีใหม่มาแซ่บๆนะพี่อ้วนเด้อพี่น้องเอ้ย อัน ท่านที่ไม่ทันนี่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ปีใหม่ก็ให้มีความสุข ทุกผู้ทุกคน คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังมุ่งมาปรารถนา มาแซ่บๆนะพี่อ้วน แกเขาหน่อยพี่น้องขาดบ่ได้ มีอันมะเขือพี่น้องเอ้ยมะเขือเด้อ มีสะเดาพร้อมพี่น้องมื้อนี้ มีถั่ว แอมพร้อมอย่างแซ่บเลยพี่น้องเอ้ยมา คำแรกแห่งมันแซ่บๆน้ำพี่อ้วน ปีใหม่ก็ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง ก้อยเหนียวก้อยเหนียวพี่น้อง อืม แต่สะเดาพี่น้องไว้มือ อืม ผมอำลำ พี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินทอดกินเทื่อไหนก็แซ่บเทื่อนั้นพี่น้องเอ้ยก้อย วันนี้เสะเดือดนิดหน่อยพี่น้องก้อยเหนียว อืม ดูดหัวเทียมพี่น้องเอ้ย ครับ ของคู่กันพี่น้อง โอ้ อืมพี่น้อง ทำยังไง อืม ปีใหม่นี่ก็ดัน ไปหาทำบุญนะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปหาเที่ยวน้ำเข้าดอกพี่น้องได้ทำบุญเลาะๆบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม จับพี่น้อง โอ้ย ใส่กระลูกโดดพี่น้องเลยแล้วก็หัวเทียม อืม เขาก็สะเดาดีพี่น้อง ผมอำลำ จ้าพี่น้อง น้องเลย โอ้แซ่บขมอำลำ โอ้ เอาหูเลยพี่น้องลูกโดด แซ่บ อืม โอ้ ปีใหม่ก็มีแตลาดมีแต่ก้อยแหละพี่น้องเอ้ย เนื้อหมูเนื้อวัวมันหลาย แซ่บๆ เยี่ยม ลาบเหนียวลาบเหนียวพี่น้อง ก้อยเหนียวลาบเหนียว โอ้เผ็ด แซ่บพี่น้องหัวเทียม ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมและกดติดตามกด ไล่ให้พี่อ้วนโดยตลอดมานะครับเนาะ พรอันไหนที่ประเสริฐกับให้เขาไปหาพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ พี่อ้วนจิเดลาเด้อครับเด้อสวัสดีครับ